ครับสวัสดีครับพี่น้องเข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานอีกครับพี่น้อง วันนี้หนุ่มเมืองชลสิพามา ชม สิพาไปเยี่ยมชมยัง ครับพี่น้องเตรียมตัว ครับเดี๋ยวสิพาไป เยี่ยมชมเนาะครับเนาะ คนเด้อครับเด้อ มาถึงแล้วมาถึงแล้ว อันนี้มันเป็นบรรยากาศ อะไรอะไรนี่ครับ มีหมาด้วย ไปชมสวนกันเลยครับสวยมากเลย ปาดครับ เป็นบรรยากาศสวนสวยๆเนาะครับเนาะวิว เก็บภาพวิวบรรยากาศ โอ้ดอกไม้คืองามแต่ครับ เข้ามา เป็นที่ไหนเรามาชมกันเลยครับ รปภรปภ ครับกลับแล้วครับมันเขาบ่ไหลครับพี่น้องมันเป็นไอ สวน ส่วนโตของเพิ่นครับมันเป็นไอ สนามกอล์ฟเนาะครับเนาะโอ้ยผมเลี้ยวเข้าไปเห็นวิวสวยๆผมก็ได้ว่าจะลงไปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆให้พี่น้องชม พอกลับมานี่ครับมันก็สิอยู่ติดกันกับไอ้เขาสีจันทร์นี่แหละครับก็อยู่ใกล้ๆกันครับเขาสีจันทร์นี่แหละ เป็นสนามกอล์ฟเพิ่นเนาะเพิ่นว่าไอ้รปภเพิ่นว่าขั้นนายครับเด้อมันก็เข้าได้อยู่ครับเพิ่นช่วงบ่ายๆเพิ่นว่าแต่ว่าหนุ่มเมืองชลมากอะ มันก็ยังเสาอยู่เนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น ภาพสวยๆครับว้า เก็บภาพสวยๆให้ ชมครับงามหลายครับ ครับ บรรยากาศสวยๆเนาะครับเนาะ เอาไปมองไม้เฮา เดี๋ยวผมพาไป ชมไร่องุ่นใหญ่สุพรรษา <laughs> ไปที่เพิ่นที่เพิ่นให้เขาเนาะครับเนาะให้ทาย ก็ไร่องุ่นนี่ก็ หนุ่มเมืองชลก็คือสิบ่ ขอเข้าไปข้างในดอกครับหนุ่มเมืองชลคือสิ เก็บภาพสวยๆงามๆเนาะครับเนาะ อยู่ข้างนอกนี่ล่ะ สิบ่ขอเข้าไปข้างในหรอกครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลงมาทางนี้คือกันครับ นี่ก็เป็นช่วงหนึ่งของไร่องุ่นเพิ่นครับ องุ่นอาจจะวายแล้วมั้งพุ่นเห็นแต่ข้างด่าง <laughs> เห็นแต่ข้างมันด่าง อาจจะเก็บไปนะครับ อาจจะวายนะ แต่ว่าน้องชวนจะขอ จอดรถข้างนอกถ่ายเก็บภาพ บรรยากาศสวยๆเนาะครับเนาะ ให้พี่น้องชมกัน ผมขอเข้าไปข้างในหรอกครับ เพิ่นคือล้อมหัวไว้อย่างดีเนาะ เลยทางเขาออกมานะครับ โอ้ เพิ่น เปลี่ยนบรรยากาศอะครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นแนวใหม่แหละพี่น้องเอ้ย อะจังไดก็ ลงไปเก็บแต่ภาพซื่อๆแหละครับ โอ้คืองามแท้ ครับ เขามาหอดนะครับ ข้างในเนาะครับเนาะโอ้เพิ่นให้ เข้าไปในเพิ่นครับ เป็นบรรยากาศหน้าสวนครับ โอ้ยเพิ่นเฮ็ดเป็นสวนน้ำครับ ปาด เดี๋ยวนี้เพิ่นเซาเฮ็ดได้องุ่นเพิ่นเป็นสวนน้ำเป็นสวนท่องเที่ยวปาดเฮ้ย ข้างในเป็นสวนน้ำครับ พี่น้อง ผมก็สิพาไปเบิ่งแต่ทางเขาซื่อๆนี่นะ <laughs> คือสิบ่ได้เข้าไปข้างในหรอกเนาะครับเนาะพี่น้องมาชมเบิ่ง บรรยากาศรอบๆเบิ่งครับผมครับ ข้างในเลยครับนี่ อันนี้เป็น บรรยากาศข้างใน ผมมื้อนี้บ่สะดวกเข้าไปข้างในครับ ก็เลยขอเก็บภาพบรรยากาศรอบๆให้พี่น้องชมซะก่อนเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นสวน คุณแม่สวนคุณแม่ไอ้สุพรรษาครับป๊าด คืองามนะครับ ข้างในงามนะครับผม มุงชวนบ่ได้ลงโดดดอก <laughs> ผ้าไทย ผ้าเก็บภาพบนโดดเลยครับบ่ได้ลงครับคือสิบ่ได้เข้าไปสวนเพิ่นดอกครับ เนาะครับเนาะป๊าดงามนะครับ คือ บรรยากาศสุดยอดเลยครับผม บรรยากาศแจ๋วหลายเนาะครับเนาะ โอ้ย อยากลงไปถ่ายรูปเด้ เพิ่นบ่ให้จอดรถ <laughs> เพิ่นบ่ให้จอดรถแถวๆขาวแดงนี่ ก็ลงไปถ่ายรูป งามหลายครับ งามหลาย เพิ่นมาเฮ็ดใหม่บาดนี้ บ่ได้เข้ามาจักเทื่อเนาะ 6-7 ปีแล้วหนุ่มเมืองชลบ่ได้เข้ามาแถวๆนี้ ไปครับ เข้าไปข้างในกันเบิ่ง มันมีหม่องจอดรถชมวิวอยู่บ่ เห็นแต่รถบัสเขาเข้ามาครับ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นให้จอดบ่ โอ้ มันเป็นนี่เด้ นี่เด้ นี่เด้ เพิ่นมีทางเข้าอยู่ครับ โอ้ นี่ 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 นี่ครับ โอ้ จะเป็นลักษณะนี้ครับ ที่จอดรถเพิ่นครับนี่ สถานที่จอดรถเพิ่น กว้างขวางครับ อยู่ใกล้ๆพัทยานี่เด้อครับเด้อพี่น้อง ใครสิเข้ามาเที่ยวก็ก่อนสวนนงนุชครับ ก่อนสวนนงนุชครับ เป็นสวนของคุณแม่สุพรรษาครับ ป้า ทางเข้าคือโพดเด้อครับ อลังการหลายครับ หนุ่มเมืองชลพามาเก็บภาพซื่อๆช่วง เดี๋ยวมีโอกาสจะพาเด็กน้อยเขามาเที่ยวนี่ครับ เขามาเล่นนี่ล่ะ สิพาเด็กน้อยมาอยู่ครับ ชวนแม่บ้านมาจักมื้อ โอ้ย แม่นอีหลีทางเข้าอยู่นี่ครับ นี่ครับ ทางเข้าแบบอลังการเลยครับ งาม งามอยู่ครับ ข้างในก็งาม ลานจอดรถแบบกว้างเลยครับ เบิ่งครับ ลานจอดรถ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ลานจอดรถแบบกว้างเลย โอ้ย ฝนก็จะมาเพราะฝน <laughs> หนุ่มเมืองชลพามาเก็บภาพบรรยากาศรอบๆซื่อๆดอกครับ พาพี่น้องมาชมว่าบรรยากาศรอบๆสวนเพิ่น โอ้ย เพิ่นปลูกไม้ปลูกหยังเป็นตาเย็นดีเลยครับ เบิ่งที่ครับข้างในครับ เป็นตานั่งเล่นเด้ ถ้าพาครอบครัวมานั่งปิกนิกกันเนาะครับเนาะ มาชิลๆกัน นี่ลานจอดรถเพิ่นครับพี่น้อง ป๊าด จอดรถได้ตั้งเท่าใดครับ โพดเนาะครับเนาะ ลานบักใหญ่เลย ลานกว้างเลยครับ น้องส่วนบ่ได้ลงรถหรอกครับมื้อนี้ ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศอยู่ของบนรถนี่ล่ะ <laughs> ของบ่โซบ่สิได้เข้าเนาะครับเนาะ บ่โซบ่สิได้เข้า ก็ได้บ่อันนี้หรอกครับ เดี๋ยวจั่งสิพาเด็กน้อยมาเที่ยว ชวนแม่บ้านมาเที่ยวเนาะครับเนาะ มาพักผ่อนตากอากาศครับ สวนน้ำครับ เป็นสวนน้ำครับ โอ้ เพิ่นเฮ็ดสวนน้ำบาดนี้ บ่ได้เข้ามา 5-6 ปีครับ เปลี่ยนแปลงกันอย่างใหญ่เลย แต่กี้เป็นไร่องุ่นเนาะ คนมาถ่ายรูปมาเซลฟี่ อันนี้ สวยสวยสวยครับ สวยสวย อ่ะ หนุ่มเมืองชลพาย้อนกลับออกไปเบิ่งวิวบรรยากาศสวยๆ ทางเข้าครับ โอ้ มันเข้าได้หลายทางครับพี่น้อง เพิ่นนี่เข้ามาหลายทาง แม่นทางเขาให้ออกอยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งที่ครับ วิว งามบ่ครับ โอ้ยสุดยอดเลยครับ วิวบรรยากาศแจ๋วหลาย อ่ะเก็บภาพเทิงรถนี่แหละครับ <laughs> เห็นบ่พี่น้องฝนสวนน้ำ ฝนก็จะมาเพราะฝน โอ้ขั้นเข้าไปข้างในนี่ แจ๋วเลยครับแจ่มเลยขั้นเข้าไปข้างใน ขั้นเข้าได้ไอ้ขั้น มันต้องเสียวัดเขานะครับ ครับ ผู้ใดอยู่ไกลกรุงเทพหรือว่ามา เที่ยวพัทยากะมาเที่ยวสวนน้ำนี่ก็ได้ครับ สวนน้ำจังเพิ่นอ่านนี่ยังดอกภาษาอังกฤษผมก็อ่านบ่ออกเมื่อกี้ เบิ่งที่ครับ สระน้ำเพิ่น บ่แม่นสระหรอกครับมันเป็นห้วยเป็นลำธารธรรมชาติแต่กี้หนุ่มเมืองชลเคยเข้ามาหาปลานี่อยู่ ครับ มันก็ เพิ่นมาเปลี่ยนแปลงมาพัฒนาเนาะครับเนาะ มันก็ได้สวยงาม ปาดครับ เบิ่งที่ครับทางเข้ามา อลังการบ่ นี่แหละครับมันก็สิยาวออกมาพี่น้องครับเนาะก็สิเดินออกมาพี่ก็สิมีรถ จิ๊บหน่อยพามา เดินออกมาข้างนอกพี่น้องครับเนาะ นี่เข้ามาพี่สิมีสระว่ายน้ำมีหยังนะมั่งนี่แถวๆนี่มันได้สระว่ายน้ำแม่นี่ดีครับโอ้ สระว่ายน้ำอยู่ว่างนี่นะครับ มีหลุมมีหยังให้คนนั่งซิวๆนะครับเนาะ นี่จะเป็นทางเขามาครับ เมื่อกี้หนุ่มชนผ่านเข้าไปนี่ โอ้ใหม่ก็สวยครับ โอ้ จะมันชื่ออิหยังดอกครับผมอ่านภาษาอังกฤษบ่ได้ <laughs> พี่น้องอ่านเบิ่งเด้อครับเด้อชื่ออิหยัง <laughs> เด้ออิหยังวะ อะ จังได้ก็จังว่ากันนะ อ่ะผมพาไปชม บรรยากาศทางเขาครับ เริ่มต้นเขามาผมก็บ่ได้ถ่ายเนาะเหมือนกัน นี่แหละครับเดี๋ยวผมจะพาเก็บภาพช่วงนี้แหละครับ เก็บภาพทางเขาสวยๆงามๆ ตัวนี้ก็กำลังตกแต่งครับ พวกกำลังตกแต่ง ครับเนาะกำลังเฮ็ดออกมาอีกว้า วิวมันก็สิสวยมากนะครับนี่อยู่เขาเนาะครับเนาะ มันไกลกันครับไกลกันครับเขาสีจันทร์ครับนี่ครับ ยังเป็นเขาสีจันทร์ เห็นบ่ครับ โอ้ยเพิ่นเฮ็ดใหม่ครับกำลังเฮ็ดกำลังสร้างออกมานี่สวยอย่างสวยเลยครับ เบิ่งติครับ งามบ่ครับ เป็นบ้านยุโรปเลยครับ <laughs> เป็นบ้านยุโรป ทรงยุโรปเลยสไตล์ยุโรปเนาะ งามบ่ครับ โอ้ยวิวทิวทัศน์สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย ผมก็สิพาเก็บภาพอยู่เทิงรถนี่ล่ะ บ่ได้ลงรถเนาะครับเนาะโอ้ย บางส่วนก็จะลงรถบางส่วนก็บ่ลง เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็หนุ่มเมืองชลก็พาเข้ามาเยี่ยมชมสวนคุณแม่สุพรรษาเนาะครับเนาะ <laughs> เพิ่นเฮ็ดใหม่ครับ โอ้ย งามหลายครับ งามหลายครับ ขอขอบคุณนะครับเด้อ ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับเด้อ ขอขอบคุณทุกซับทุกไลค์เด้อครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังใจ มาเป็นกำลังใจให้หนุ่มเมืองชล สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ